ฮันเซลแอนด์เกรเทล นักล่าแม่มดพันธุ์ดิบ เรื่องราวการผจญภัยเหนือความคาดหมาย เริ่มต้นที่บ้านไม้หลังหนึ่งที่อยู่กลางป่า ได้มีครอบครัวหนึ่งที่ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ ลูกชายที่มีชื่อว่าฮันเซล และลูกสาวอย่างเกรเทล ในค่ำคืนที่พวกเขากำลังหลับสนิทพ่อของทั้งสองคนก็ได้ปลุกให้พวกเขาตื่นขึ้น แล้วพาเดินลุกลี้ลุกลนเข้าไปในป่าลึกผู้เป็นพ่อออกคำสั่งให้ฮันเซลและเกรเทลรออยู่ที่นี่ พูดจบเขาก็เป่าตะเกียงให้ดับแล้วเดินจากไป ด้านสองพี่น้องที่นั่งคอยพ่อด้วยความหนาวเหน็บ พวกเขาก็ไม่เห็นวี่แววพ่อจะกลับมา จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า ทั้งสองคนจึงตัดสินใจเดินออกตามหาผู้เป็นพ่อ และได้เจอเข้ากับบ้านขนมหวานหลังหนึ่ง ทั้งสองไม่รอช้า รีบเคาะประตูบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือทันที ในระหว่างนั้นสองพี่น้องก็ได้กลิ่นหอมๆออกมาจากผนังของบ้านหลังนี้ ฮันเซลและเกรเทลจึงได้หยิบชิ้นส่วนของบ้านมาริมลอง ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ทำด้วยขนมหวาน ทั้งสองที่หิวโหยจึงหยิบมากินด้วยความอร่อยอร่อย และทันใดนั้นประตูบ้านก็ได้เปิดออก ทั้งสองเดินเข้าไปด้านในพร้อมกับตะเกียงที่กำลังติด ทว่าทั้งสองคนก็ต้องตกใจกลัว เมื่อเจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือแม่มดที่มีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว มันบังคับให้ฮันเซลกินขนมหวาน แถมยังใช้ให้เกรเทลทำงานอย่างหนักแต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่แม่มดกำลังจับตัวของฮันเซลเข้าเตาเผา เกรเทลกลับปลดล็อกโซ่ออกมาได้ นั่นจึงทำให้แม่มดไร้คาถาทำร้ายเกรเทล ทว่ามนต์นั้นกลับไม่มีผลกับเธอ เกรเทลชักมีดออกมาทำร้ายแม่มดตนนี้จนสลบ ตามด้วยตัดเชือกให้ฮันเซล และทั้งสองพี่น้องฮันเซลและเกรเทล ก็ได้ร่วมมือกันส่งแม่มดตนนี้ลงสู่เตาเผา อย่างสดให้ไม่มีวันกลับคืนมาได้ และจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งสองพี่น้องก็ได้เรียนรู้อยู่2อย่างคือ 1. ห้ามเข้าไปในบ้านที่ทำด้วยขนม 2. ถ้าจะฆ่าแม่มด ให้จุดไฟย่างสดไปซะเลย หลายปีต่อมาณเมืองออกสเบิร์กได้มีเด็กจำนวนมากหายตัวไป คนในเมืองเชื่อว่าเป็นฝีมือของพวกแม่มด ทำให้สารวัตรพยายามหาตัวคนร้ายมาลงโทษ และได้จับตัวหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามีน่ามาเผา กล่าวหาว่าเธอเป็นแม่มด เป็นต้นตอการหายตัวไปของเด็กๆ แต่ผู้ว่าของเมืองก็ไม่เห็นด้วย เพราะสารวัตรไม่มีหลักฐานมากพอว่าเธอเป็นแม่มด และไม่สามารถจับตัวของมีน่ามาเผาได้ ผู้ว่าจึงได้จ้างสองพี่น้องฮันเซลและเกรเทล นักล่าแม่มดให้มาตรวจสอบเรื่องนี้ ฮันเซลตรงดิ่งเข้ามาสำรวจลักษณะร่างกายของมีนา โดยคนที่เป็นแม่มดจะปรากฏลักษณะพิเศษที่บริเวณซี่ฟัน ผิวหนัง และดวงตา ทว่ามีนาก็ไม่มีลักษณะร่างกายแบบนั้น ฮันเซลจึงประกาศออกไปว่าเธอไม่ใช่แม่มด เธอเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ไร้มลทิน เกรเทลบอกกับชาวบ้านไปว่า เธอเข้าใจดีว่าสารวัตรมีเจตนาดี ทำไปเพื่อปกป้องประชาชนทุกท่าน แต่วิธีของผู้ว่านั่นเฉียบคมกว่า เพราะเขาจ้างนักล่าแม่มดมืออาชีพอย่างพวกเรา ฮันเซลและเกรเทลรู้ดีว่าเด็กๆที่นี่หายตัวไปแต่การจะจับตัวใครมาลงโทษแบบมัวซัวมันไม่ทำให้เด็กๆกลับมาทว่าชาวบ้านที่นี่ก็ไม่เชื่อมั่นในตัวของฮันเซลและเกรเทลฮันเซลจึงประกาศดังลั่นว่าเขาจะพาตัวเด็กๆกลับมาให้ได้แต่ถ้ามีใครทำร้ายหมีนาฮันเซลจะจัดการกับคนนั้นทันทีพูดจบเขาก็สั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านส่วนมีนาที่ได้รับความช่วยเหลือจากฮันเซลเธอก็ได้กล่าวคำขอบคุณด้านสารวัตรที่ไม่พอใจกับการกระทำของผู้ว่าเขาก็ตรงดิ่งเข้ามาต่อว่าทั้ง3คนเกรเทลที่เบื่อจะฟังสารวัตรนี้พล่ามเต็มทีเธอจึงใช้หัวโขกสารวัตรจนจมูกแตกลูกน้องของสารวัตรควักปืนออกมาแต่ความเร็วนั้นก็เทียบไม่ได้กับฮันเซลและนั่นจึงทำให้ลูกน้องของสารวัตรต้องวางปืนลงทันทีไม่นานหลังจากนั้นก็ได้มีรายงานเกี่ยวกับกระท่อมลึกลับที่อยู่กลางป่าฮันเซลและเกเทลรีบเข้าไปตรวจสอบทันทีจนได้เจอกับแม่มดฝ่ายมืดที่หน้าตาอัปลักษณ์ทันทีที่แม่มดเห็นเกรเทลมันก็รีบขึ้นขี่ไม้กวาดหนีทันทีทำให้ฮันเซลต้องยิงไล่หลังตามไปติดๆจนมันนั้นตกลงมาจากไม้กวาดทว่าแม่มดตนนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้มันวิ่งหนีเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วฮันเซลและเกรเทลที่พยายามวิ่งไล่หลังมาจนกระทั่งได้เข้าต่อสู้กับแม่มดสองพี่น้องเริ่มสลับรัวหมัดใส่มันไม่ยั้งและได้จับตัวมันมาสอบสวนเกรเทลกับฮันเซลได้นำเรื่องนี้มารายงานกับผู้ว่าของเมืองว่าเราสามารถจับตัวแม่มดในกระท่อมนั้นได้ทว่ากลับไม่มีข่าวเรื่องของเด็กๆที่หายตัวไปพวกเขาเจอแต่เพียงตำราที่ทำนายการเกิดจันทรุปราคาคืนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของแม่มดมันจะเกิดขึ้นในอีก3วันต่อจากนี้เป็นไปได้ว่าคืนที่เกิดจันทรุปราคาพวกเราแม่มดจะมารวมตัวกันและนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กๆหายตัวไปท่านผู้ว่าที่รับข้อมูลจากฮันเซลและเกรเทลเขาจึงได้จ่ายเงินครึ่งหนึ่งให้กับทั้งสองส่วนที่เหลือเขาจะจ่ายให้หลังจากที่นำตัวเด็กๆกลับมาได้และในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นท่านผู้ว่าก็ได้แนะนำทั้งสองคนให้รู้จักกับแจ็คสันพรานที่ชำนาญป่าแถวนี้เป็นอย่างดีและจะพาทั้งสองคนไปดูจุดสุดท้ายที่เด็กๆหายตัวไปเกรเทลที่ได้ฟังดังนั้นเธอจึงแนะนำว่าพวกเราไม่ควรไปตอนกลางคืนเพราะมันเสี่ยงอันตรายมากเกินไปท่านผู้ว่าและพรานป่าจึงทำตามคำแนะนำของเกรเทลและจะออกเดินทางไปพรุ่งนี้เช้าแต่ด้านสารวัตรที่กลัวท่านผู้ว่าจะได้ผลงานไปซะก่อนเขาจึงได้ว่าจ้างชายกลุ่มนี้ให้ออกตามหาเด็กๆในตอนกลางคืนทว่าชายเหล่านี้ก็รู้ว่านี่มันเสี่ยงอันตรายเกินไปแต่ด้วยเงินจำนวนมากที่สารวัตรเสนอให้พวกเขาจึงได้รับงานนี้ได้ออกเดินตามหาเด็กๆทันทีหลังจากเดินทางเข้ามาในป่าลึกพวกเขาทั้ง4คนก็ได้หยุดพักที่กลางป่าและได้มีเพื่อนหนึ่งใน4คนเริ่มหวาดกลัวแม่มดขึ้นมาเขาสั่งให้เพื่อนๆคนที่เหลือดับไฟซะทว่าเพื่อนทั้ง3คนก็ไม่ได้กลัวแม่มดแต่อย่างใด ไม่ทันที่พวกเขาจะได้พูดคุยกันจบ จู่ๆก็ได้มีสาวสวยปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า เธอมีชื่อว่าหมูเลียว แถมหมานักล่าที่ทั้ง4คนนำมาด้วย พวกมันยังไปนั่งอยู่ข้างหมูเรียว กลุ่มชายเหล่านี้ที่ได้เห็นก็ถึงกับจับปืนไว้อย่างแน่น หมูเรียวถามออกไปว่าพวกเขามาทำอะไรมืดๆในป่า กลุ่มชายเหล่านี้ก็ตอบไปแบบตรงๆว่า พวกเขาออกมาตามหาเด็กที่ถูกแม่มดจับตัวไป หมูเรียวที่ได้ฟังดังนั้นจึงเผยตัวตนออกมา เธอกลายเป็นแม่มดฝ่ายมืดที่มีหน้าตาอัปลักษณ์หมูเรียวโมโหเป็นอย่างมากที่กลุ่มชายเหล่านี้รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของเธอ หมูเรียวร่ายมนต์คาถาจัดการกับชายกลุ่มนี้จนเกลี้ยง บางคนถูกฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆ และบางคนถูกสั่งให้กินหนอน กลับมายังด้านฮันเซลและเกรเทล พวกเขาก็กำลังวางแผนการเดินทางสำหรับพรุ่งนี้ ทว่าข้อมูลก็ไม่ได้มีเพียงแค่นั้น เพราะนอกจากจะพบร่องรอยของเราแม่มด นายพรานยังพบร่องรอยของโทยา ฮันเซลที่ได้ฟังดังนั้นจึงจะขึ้นค่าตัวไม่ทันที่พวกเขาจะได้ตกลงราคากัน เบนจามินผู้คลั่งไคล้ในตัวของฮันเซลและเกรเทล เขาก็ได้เข้ามาชื่นชมทั้งสองคน แถมเบนจามินยังได้เก็บรวบรวมผลงานของฮันเซลและเกรเทลไว้ในสมุด เขาอยากจะได้ลายเซ็นของทั้งสองคนเก็บเอาไว้ ทว่าแฟนพันธุ์แท้อย่างเบนจามินก็ยังมีเรื่องข้องใจ ว่าทำไมคาถาของแม่มดถึงทำร้ายทั้งสองคนไม่ได้ ไม่ทันจะได้คำตอบที่ชัดเจน จู่ๆชายที่รอดมาจากแม่มด เขาก็ได้เดินโซซัดโซเซเข้ามาในร้านเหล้าเขาประกาศออกไปว่าแม่มดฆ่าพวกแกะรอยไม่มีเหลือ และส่งเขาให้มาแจ้งข่าวกับทุกคน พูดจบร่างของเขาก็ระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆส่วนด้านเด็กๆที่ถูกจับตัวมาขังในรังของแม่มด ซึ่งมีโทยักษ์เป็นคนให้อาหารกับพวกเด็กๆ แถมในนี้ยังมีแม่มดอีก3ตนที่อาศัยอยู่ที่นี่ หมู่เรียวหัวหน้าแม่มดฝ่ายมืด เธอก็ออกคำสั่งให้ลูกน้องแม่มดทั้งสองดื่มเลือดของเด็กๆ และผลปรากฏว่ามันมีพลังที่ต้านทานไฟได้ แถมยังทำให้พลังของแม่มดแข็งแกร่งขึ้น ทว่าพลังนี้ก็อยู่ได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งหมูเรียวที่รู้วิธีทำให้พลังนี้เป็นอมตะ เธอก็จะทำพิธีในคืนจันทรุปราคา ส่วนด้านเกรเทลที่ได้ฝันถึงอดีตในวัยเด็ก ที่แม่ของเธอเข้ามาหาก่อนที่พ่อจะพาเข้าไปในป่า ซึ่งแม่ก็ได้ร่ายมนต์คาถาอะไรบางอย่างให้เธอและฮันเซล พอตื่นขึ้นมาจากฝัน เธอจึงได้เล่าเรื่องนี้ให้ฮันเซลฟัง ทว่าฮันเซลกลับไม่อยากฟังเรื่องในคืนนั้นอีก ทำให้ความฝันยังคงค้างคาอยู่ในใจเกรเทล พอถึงเช้าวันต่อมา ฮันเซลก็ได้เข้ามาซื้อเสื้อผ้าของเด็กในตลาดเพื่อนำไปทำเป็นหุ่นล่อแม่มดออกมา และนั่นจึงทำให้เขาได้เจอเข้ากับมีนา สาวสวยที่ฮันเซลช่วยไว้ในตอนต้นเรื่อง มีนาเข้ามาทักทายและกล่าวขอบคุณฮันเซลอีกครั้ง แถมดูเหมือนว่ามีนาจะสนใจฮันเซลเป็นพิเศษ ทว่าในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกัน เครื่องแจ้งเตือนของฮันเซลก็ได้ดังขึ้น พร้อมกับร่างกายของเขาที่ได้อ่อนแรงลง ตามด้วยฉีดยาอะไรบางอย่างเข้าไปที่ขา ด้วยความเป็นห่วงมีนาจึงเข้าไปถามไถ่อาการของฮันเซล นั่นจึงทำให้ฮันเซลเล่าให้มีนาฟังว่า ในช่วงวัยเด็กที่เขาได้เข้าไปในบ้านของแม่มด มันได้บังคับให้เขากินขนมจนป่วยทำให้เขาเป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับน้ำตาลและต้องคอยฉีดยาทุก 2-3 ชั่วโมง ไม่งั้นฮันเซลก็ต้องตาย มีนาที่ได้ฟังดังนั้นเธอจึงอาสาจะช่วยฮันเซล เนื่องจากเธอรู้ถึงโรคนี้เป็นอย่างดีทว่าฮันเซลก็ได้กล่าวขอบคุณและปฏิเสธน้ำใจของมีนาแล้วเขาก็เดินจากไป ส่วนแม่มดสาวที่อาศัยอยู่กลางป่าลึกเธอที่ได้เจอเด็กหนุ่มที่นั่งอยู่เพียงลำพัง แม่มดจึงเดินย่องเบาเข้าไปกะจะจับตัวเด็กคนนี้ทว่าพอไปถึงเด็กน้อยคนนี้ก็เป็นเพียงแค่หุ่น แถมเสียงที่ร้องขอให้ช่วย ก็เป็นเพียงการเปิดเครื่องเล่นเพลงเท่านั้น ซึ่งนี่เองก็คือกับดักของฮันเซลที่รอให้พวกแม่มดออกมา เกรเทลและฮันเซลไม่รอช้ารีบเข้ามาชาร์จตัวของแม่มดตนนี้ทันทีทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้น เมื่อแม่มดตนนี้คิดต่อสู้กับพวกของฮันเซล เรียกได้ว่า3 รุม 1ก็แทบจะสู้แม่มดตนนี้ไม่ได้ จนกระทั่งแจ็คสันใช้ไฟฟ้าช็อตเข้าที่กลางลำตัวจนสลบและสามารถจับตัวแม่มดตนนี้มาสอบสวน เพื่อหาเบาะแสของเด็กๆที่หายไปทว่าแม่มดตนนี้ก็ไม่ยอมเปิดปากพูดอะไรออกมา ฮันเซลที่หมดความอดทนจึงซัดเข้าใส่หน้ามันอย่างจังทำให้มันเปิดปากพูดเกี่ยวกับโลหิต 12 จันทรา เกรเทลที่ได้ฟังดังนั้นจึงนึกขึ้นได้ว่า ตอนนี้มีเด็กหายตัวไปแล้วถึง 11 คน นั่นหมายความว่ามันต้องการเด็กอีกแค่1คน และเมื่อดูจากประวัติของเด็กที่หายไป พวกแม่มดจับเด็กผู้หญิงไปแล้ว 5 คน และเด็กผู้ชาย 6 คน ซึ่งคนสุดท้ายที่พวกเราแม่มดต้องการ คือเด็กผู้หญิงที่เกิดในเดือนเมษายน พูดจบฮันเซลก็ตรงดิ่งเข้าไปที่ห้องของสารวัตรทันที เพื่อขอดูประวัติการเกิดของเด็กในเมืองนี้ทั้งหมด จนกระทั่งได้เจอกับรายชื่อของเด็กผู้หญิงที่เกิดในเดือนเมษายนทว่านั่นก็ไม่ทันแล้ว เมื่อสองแม่มดที่เหลือเข้ามาโจมตีที่หมู่บ้าน ฮันเซลที่รู้ดังนั้น เขาจึงบังคับให้สารวัตรบอกที่อยู่ของเด็กคนนั้นมา ตัดมายังบ้านแมรี่เด็กสาวคนสุดท้ายที่แม่มดต้องการตัว พี่ชายและแม่ของเธอก็พยายามเฝ้าดูสถานการณ์ เพราะด้านนอกไฟเริ่มไหม้และลุกลามไปทั่ว ทว่าเรื่องนั้นกลับเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อแม่มดตนนี้พังประตูเข้ามาที่บ้านของเธอ ลูคัสเล็งปืนไปที่แม่มดตนนั้นทันที ทว่าแม่มดตนนี้กลับไล่มนต์ใส่ลูคัส สั่งให้เขาหันกระบอกปืนไปที่แม่ และลั่นไกส่งแม่ของตัวเองไปขึ้นสวรรค์ทันทีทำให้แม่มดตนนี้ได้ตัวของแมรี่ พร้อมกับให้โทยักษ์เป็นคนพาแมรี่เข้าไปในป่า ทว่าฮันเซลที่ตามไล่หลังมาตามหาแมรี่ เขาก็ถูกแม่มดร้ายเข้ามาขวางเอาไว้ ทั้งสองเข้าสู้กันอย่างบ้าระห่ำแต่ท้ายที่สุดแม่มดร้ายพยายามจะขี่ไม้กวาดออกไปจากที่นี่ ฮันเซลที่เห็นดังนั้นจึงกระโดดเกาะที่ท้ายของไม้กวาด ส่วนโมเรียวหัวหน้าแม่มดมืด เธอก็ได้บุกเข้ามาช่วยแม่มดอีกตนที่โดนจับตัวมา และได้เจอกับเกรเทลที่เฝ้าอยู่ด้านหน้า โมเรียวเข้ามาพบกับเกรเทลในร่างของหญิงสาวคนหนึ่งทำให้เกรเทลไม่ทันได้ระวังตัว แต่แล้วมันก็กลายร่างเป็นแม่มดหน้าตาอัปลักษณ์ทำเอาเกรเทลต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ เพราะมันมีแต่จอมแม่มดเท่านั้นที่จะทำได้ เธอรีบสาดลูกดอกใส่มูเรียวแบบรัวๆทว่าด้วย skill การหลบหลีกเหนือชั้นของมูเรียว เธอก็สามารถเข้ามาจับตัวของเกรเทลได้อย่างง่ายดาย แถมมูเรียวยังได้บอกกับเกรเทลอีกว่า เธอจะยังไม่ฆ่าเกรเทลที่นี่และตอนนี้ เพราะมูเรียวต้องการให้เกรเทลเป็นส่วนผสมอย่างสุดท้าย ที่มูเรียวจะใช้ในพิธีคืนพระจันทร์สีเลือดพูดจบเธอก็โยนเกรเทลออกไปด้านนอก ส่วนแจ็คสันที่พยายามจะช่วยเกรเทล เขาก็ถูกมูเรียวไล่คาถาใส่ บังคับให้ส่งตัวเองไปขึ้นสวรรค์ หลังจากมูเรียวช่วยเพื่อนแม่มดได้สำเร็จ เธอก็ได้ออกมาตามหาเกรเทล ทว่ามันก็สายเกินไป เนื่องจากเบนจามินได้เข้ามาช่วยเหลือเกรเทลไปซะก่อน พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น เกรเทลที่ได้ตื่นมาในบ้านของเบนจามิน เธอก็ได้ทราบข่าวของฮันเซล ที่ก่อไม้กวาดของแม่มดแล้วออกไปนอกเมือง เกรเทลที่ได้ฟังดังนั้นจึงรีบออกไปตามหาพี่ชายทันทีกลับมายังฮันเซลที่ตกลงมาจากไม้กวาดของแม่มด เขาที่ได้ตื่นเพราะเสียงเรียกร้องของมีนา ฮันเซลก็พบว่าร่างกายของตัวเองนั้นติดอยู่บนต้นไม้ และได้พยายามดิ้นจนหลุดตกลงมาด้านล่าง มีนาที่ได้เห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วยเหลือฮันเซล และพามาล้างแผลที่ท่าน้ำ มีนาเห็นว่าถ้าเช็ดแบบนี้คงอีกนาน เธอจึงชวนให้ฮันเซลลงไปอาบน้ำเลยจะดีกว่า เนื่องจากน้ำในบ่อนี้จะช่วยสมานแผลให้ ทว่าฮันเซลที่ว่ายน้ำไม่เก่งเขาก็ไม่เอาด้วย มีนาที่มีใจให้กับฮันเซลเธอจึงเปลื้องผ้าแล้วลงไปแช่น้ำ นั่นจึงทำให้ฮันเซลไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาลงไปแช่น้ำกับมีนา พร้อมเล่าว่าตนได้ลงน้ำครั้งสุดท้าย ก็ตอนที่เจอกับแม่มดพญานาค ทว่ามีนาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเล่าของฮันเซล เธอดึงตัวของฮันเซลเข้ามาจูบและแล้วทั้งสองคนก็ได้ร่วมรักที่บ่อน้ำแห่งนี้ กลับมายังด้านเกรเทลที่เดินออกตามหาพี่ชายในป่า เธอก็ได้ถูกพวกของสารวัตรเข้ามาจับกุม ข้อหาวางเพลิงเผาเมืองออกสเบิร์กและนำภัยจากแม่มดเข้าสู่เมือง เกรเทลที่ได้ฟังดังนั้นก็รู้เลยทันทีว่า พวกของสารวัตรหัวสมองปัญญาอ่อน เพราะสิ่งที่พวกแม่มดกำลังจะทำมันร้ายแรงยิ่งกว่า ฉะนั้นแล้วสารวัตรต้องรีบปล่อยตัวเกรเทลเพื่อให้ไปตามหาฮันเซล ก่อนที่เรื่องอันตรายจะเกิดขึ้นกับเมืองนี้ ทว่าสารวัตรบ้าอำนาจก็ไม่ฟังคำเตือนของเกรเทล เกรเทลที่ไม่มีทางเลือกจึงกัดเข้าที่จมูกของสารวัตรอย่างจัง สารวัตรร้องรั่นไปทั่วทั้งป่า ตามด้วยลูกน้องของสารวัตรเข้ามารุมทำร้ายเกรเทลจนน่วม เจ้าโทยักษ์ที่ได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ทนไม่ไหว เขาวิ่งตรงดิ่งเข้ามาซัดใส่พวกของสารวัตร ตามด้วยใช้ท่อนไม้ฟาดใส่พวกมัน และคนสุดท้ายคือไอ้สารวัตรชั่ว มันโดนโทยักษ์ใช้เท้าปิดฉากจนเละ และเขาก็ได้พาเกรเทลมารักษาบาดแผลที่ท่าน้ำ เกรเทลที่ฟื้นขึ้นมาจากอาการสลบ เธอก็หวาดกลัวโทยักษ์เป็นอย่างมาก แต่พอรู้ว่าโทยักษ์ตนนี้พยายามจะช่วยเธอ เกรเทลที่รู้สึกปลอดภัยจึงถามชื่อของโทยักษ์ตนนี้ เจ้าโทยักษ์จึงแนะนำตัวเองว่าชื่อเอ็ดเวิร์ด พูดจบเขาก็เดินจากไป ส่วนฮันเซลที่ได้แยกตัวออกมาจากมีนาเขาก็เดินตามหาเกรเทลจนมืดค่ำและเจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าฮันเซลจึงเข้าไปสำรวจด้านในทว่าพอมาถึงเขากลับโดนลอบทำร้ายมันพุ่งเข้ามาใส่เขาจนตกลงไปด้านล่างทว่าคนร้ายก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยซึ่งเธอคนนี้ก็คือเกรเทลทั้งสองเข้าสวมกอดกันด้วยความดีใจทว่าพอมองไปรอบๆตัวบ้านที่นี่กลับเป็นรังของจอมแม่มดพอทั้งสองปีนขึ้นมาด้านบนพวกเขาก็ต้องเจอกับเรื่องที่น่าตกใจเมื่อบ้านหลังนี้คือบ้านของพวกเขาในวัยเด็กเพราะมันมีทั้งรูปวาดและเตียงนอนของทั้งสองคนพวกเขาที่รำลึกความหลังในวัยเด็กก็รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากทว่าพอเกรเทลมาปะติดปะต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเธอก็เกิดสงสัยในตัวของตัวเองว่าพวกเราสองพี่น้องเป็นตัวอะไรกันแน่เพราะที่ผ่านมามนต์ของแม่มดไม่สามารถทำร้ายเราได้แถมพวกเรายังโตมาในบ้านที่มีรังของแม่มดทว่าฮันเซลผู้เป็นพี่ชายก็ไม่รู้จะหาคำตอบนี้ได้ยังไงจนกระทั่งหมูเรียวพังประตูบ้านเข้ามาบอกกับทั้งสองคนว่าเจ้าของบ้านหลังนี้คือจอมแม่มดขาวแถมแม่มดตนนี้ยังเป็นแม่ของฮันเซลและเกรเทลหมูเรียวที่เห็นว่าสองพี่น้องยังคงสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อนานมาแล้วนะบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าได้มีชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งตกหลุมรักแม่มดขาวโดยมีลูกด้วยกันสองคนทั้งสองอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่เนื่องด้วยหัวใจของแม่มดขาวตนนี้เป็นวัตถุดิบสำคัญที่จะนำมาปรุงยาให้กับเราแม่มดคนอื่นที่ทำให้มีพลังต้านทานเปลวเพลิงด้วยพลังอำนาจของจอมแม่มดขาวเหล่าแม่มดมืดก็ไม่สามารถมาควักเอาหัวใจของเธอได้พวกแม่มดจึงเปลี่ยนเป้าหมายมาที่เกรเทลลูกสาวของแม่มดขาวและนั่นจึงเป็นสาเหตุที่พ่อของเกรเทลได้นำพวกเขาทั้งสองคนไปซ่อนไว้ในป่าแถมพวกเหล่าแม่มดยังประกาศข่าวของแม่มดขาวให้ชาวเมืองรู้ทำให้ชาวเมืองแห่บุกมาที่บ้านของแม่มดขาวทว่าโดยความหยิ่งในศักดิ์ศรีของเธอแม่มดขาวก็ไม่หลบหนีแต่อย่างใดและที่สำคัญเธอจะไม่มีทางใช้เวทมนต์ทำร้ายมนุษย์นั่นจึงทำให้แม่มดขาวถูกจับมาย่างในกองเพลิงส่วนพ่อของเกรเทลและฮันเซลที่ออกมาจากป่าเขาก็ถูกชาวเมืองจับมาประหารอย่างโหดเหี้ยมจากเรื่องเล่าทั้งหมดที่กล่าวมาเกรเทลและฮันเซลจึงได้คำตอบทันทีว่าทำไมเหล่าแม่มดมืดถึงทำร้ายทั้งสองคนไม่ได้นั่นก็เพราะพวกเขาเป็นลูกของจอมแม่มดขาวที่ทรงพลังและในระหว่างที่มูเลียวกำลังพามฮันเซลและเกรเทลจึงฉวยโอกาสนี้จัดการกับมูเลียวทว่าคนธรรมดาอย่างพวกเขาก็ไม่อาจสู้พลังของแม่มดได้ฮันเซลถูกมีดแทงเข้าที่ท้องส่วนเกรเทลถูกมูเลียวจับตัวไปจนได้พอถึงเช้าวันต่อมา มีนาก็ได้เข้ามารักษาบาดแผลให้กับฮันเซล ฮันเซลแปลกใจที่แผลของตนนั้นหายเร็วมากๆ ซึ่งคนที่จะทำได้แบบนี้ก็มีเพียงแค่พลังของแม่มดเท่านั้น มีนาจึงยอมรับว่าตนนั้นเป็นแม่มด แต่เธอก็เป็นแม่มดสายขาวที่ไม่คิดทำร้ายมนุษย์ ฮันเซลที่เคยตรวจร่างกายของแม่มดมานักต่อนัก เขาก็ยังคงสงสัยว่าทำไมมีนาถึงไม่มีลักษณะพิเศษเหมือนกับแม่มดตนอื่น มีนาจึงบอกว่าลักษณะพิเศษแบบนั้น มันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเป็นแม่มดฝ่ายมืดหลังจากอธิบายให้ฮันเซลเข้าใจ ฮันเซลก็นึกขึ้นได้ว่าเกรเทลถูกแม่มดจับตัวไป และพี่ชายอย่างเขาก็ต้องออกไปตามหาน้องสาว มีนาจึงบอกว่ามีที่แห่งหนึ่งอยู่ในป่าลึกเป็นสถานที่ที่พวกแม่มดฝ่ายมืดทำพิธีบวงสรวง พวกแม่มดจะมารวมตัวกันที่นั่น ที่สำคัญเธอไม่อยากให้ฮันเซลไป เพราะเขาต้องโดนพวกแม่มดฆ่าตายแน่ๆ ทว่าฮันเซลก็ยังยืนยันจะไปช่วยเกรเทลให้ได้ มีนาที่เห็นความตั้งใจของฮันเซล เธอจึงเก็บสมุดคาถาเล่มหนึ่งที่เจอในบ้านหลังนี้นำไปให้เบนจามินช่วยวิเคราะห์ เพราะมันอาจจะช่วยให้พวกเราสามารถต่อกรกับพวกแม่มดฝ่ายมืดได้ พอเบนจามินที่ได้เห็นก็รู้เลยทันทีว่า นี่มันคือคัมภีร์วิชาต่อสู้อาคมมืด โดยเริ่มจากใช้คาถาปลุกเสกน้ำมนต์แล้วลาดลงไปที่อาวุธของฮันเซล ซึ่งถ้าคาถาตามคัมภีร์นี้ใช้ได้ผล พวกเขาก็จะสามารถจัดการกับพวกแม่มดฝ่ายมืดได้ กลับมายังด้านเกรเทลที่ถูกแม่มดจับตัวมา เธอก็ได้พบกับโทยักษ์เอ็ดเวิร์ด เกรเทลจึงขอร้องให้เอ็ดเวิร์ดช่วยเธอออกไปจากที่นี่ ไม่ทันที่เอ็ดเวิร์ดจะได้ช่วยเกรเทล แม่มดหัวหนามก็เข้ามาจับตัวของเกรเทลไปทำพิธี ส่วนด้านพวกของฮันเซลที่เดินทางเข้ามาใกล้กับรังแม่มด พวกเขาก็ได้วางกับดักเชือกขึงไว้ตามต้นไม้ ถ้าพวกแม่มดวิ่งผ่านมาทางนี้คงต้องแหลกเป็นชิ้นๆ โดยมอบหน้าที่นี้ให้เบนจามินคอยเฝ้าเอาไว้ กลับมายังเหล่าแม่มดที่มารวมตัวกันบนภูเขา พวกมันจับเกรเทลมามัดเอาไว้ พร้อมกับจุดไฟหม้อยาที่ตั้งอยู่ตรงกลาง เอ็ดเวิร์ดนำตัวเด็กๆเข้ามาร่วมพิธี มูเรียลประกาศกับเหล่าแม่มด ว่าเธอจะทำให้ทุกคนไม่พ่ายต่อเปลวเพลิงอีก เหล่าแม่มดที่ได้ฟังก็ต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ พระจันทร์เริ่มกลายเป็นสีเลือด มูเรียวหันไปจะควักเอาหัวใจของเกเทลมาปรุงยา ทว่าฮันเซลก็เข้ามายิงปืนขู่และได้ยื่นข้อเสนอ ถ้าพวกแม่มดยอมปล่อยเด็กๆและเกรเทล ฮันเซลก็จะไว้ชีวิตแม่มดทุกคน ทว่าพวกแม่มดที่เห็นฮันเซลเป็นมนุษย์ธรรมดา มันก็ไม่สนและตรงดิ่งเข้ามาทำร้ายฮันเซล ซึ่งในครั้งนี้ฮันเซลก็ไม่เกรงกลัวแต่อย่างใด เขาลั่นไกยิงปืนที่ปลุกเสกใส่แม่มดจนเละ เหล่าแม่มดต่างตกใจที่ลูกปืนของฮันเซลสามารถฆ่าพวกเธอได้ ไม่ทันที่พวกของแม่มดจะได้ตั้งรับ มีนาก็รัวยิงปืนใส่แบบไม่ยั้ง บางคนถูกยิง บางคนหยิบไม้กวาดชิ่งหนี บางคนที่ไม่ยอมแพ้ก็เข้ามาสู้กับฮันเซล ทว่าแม่มดอย่างมูเรียวก็ไม่ยอมแพ้ เธอตรงดิ่งเข้ามาจะควักหัวใจของเกรเทล แต่กลับโดนหลังมือของเอ็ดเวิร์ดจนร่วง และช่วยปลดพันธนาการให้กับเกรเทล แต่มูเรียวกลับร่ายคาถาจนเอ็ดเวิร์ดตกลงไปข้างล่าง เกรเทลที่โกรธจัดจึงเข้ามาสู้กับมูเรียว จนกระทั่งใกล้ถึงรุ่งเช้า มูเรียวที่เห็นดังนั้นจึงคว้าไม้กวาดแล้วบินหนีไปทันที ทว่าพวกแม่มดที่บินมาก่อนก็ดันโดนกับดักเชือกทำให้มูเรียวต้องรีบเบรกก่อนที่จะแหลกเป็นชิ้นๆด้านเบนจามินที่ถือปืนดักรออยู่ก่อนแล้ว เขาก็สามารถยิงมูเรียวจนตกลงมาจากไม้กวาดทว่าพอมาดูกลับไม่เจอร่างของมูเรียว ส่วนด้านเกรเทลที่ตามมาช่วยเอ็ดเวิร์ด เธอก็พบว่าหัวใจของเอ็ดเวิร์ดหยุดเต้น เกรเทลจึงใช้ไฟฟ้าช่วยกระตุ้นหัวใจของเอ็ดเวิร์ดจนเขานั้นฟื้นลืมตากลับมาอีกครั้ง และสามารถช่วยเอ็ดเวิร์ดได้สำเร็จ กลับมายังด้านฮันเซลที่เดินตามแกะรอยเข้ามาในป่าลึกเขาก็ได้เจอเข้ากับกระท่อมหลังหนึ่งฮันเซลรู้เลยทันทีว่านี่คือรังของแม่มด เพราะฮันเซลและเกรเทลเคยถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้ฮันเซลจึงหันไปเตือนมีน่ากับเบนจามินว่าห้ามหยิบขนมหวานมากินเด็ดขาดพูดจบมูเรียวก็โผล่หัวเข้ามาจับเบนจามินเป็นตัวประกันทว่าฮันเซลที่เห็นว่ามูเรียวชะล่าใจเขาก็ยิงสวนลูกปืนใส่มูเรียวทว่ามูเรียวก็ร่ายคาถาทำร้ายฮันเซลจนน่วมและพร้อมจะเข้ามาสังหารฮันเซลทันทีทว่ามีนาก็ใช้คาถาของแม่มดขาวเข้ามาจัดการกับมูเลียวแต่แม่มดสายขาวอย่างมีนาก็ไม่อาจสู้ได้เธอถูกมูเลียวใช้คาถาแทงเข้าที่ท้องจนเจ็บสาหัสมีนากล่าวคำอำลากับฮันเซลเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเธอก็ได้สิ้นลมหายใจฮันเซลที่เห็นดังนั้นก็แค้นมูเลียวเป็นอย่างมากเขายิงปืนอัดใส่มูเลียวจนกระเด็นเข้าไปในบ้านของแม่มดทั้งสองเข้าสู้กันอย่างบ้าระห่ำเกรเทลเข้าช่วยฮันเซลจัดการกับมูเลียวแต่ถ้าสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆคงไม่ไหวแน่ฮันเซลจึงใช้โซ่มัดตัวมันเอาไว้พร้อมกับเปิดเตาเผาจะย่างโสดทว่าเครื่องเตือนของฮันเซลกลับดังขึ้นเขาที่ทำเข็มฉีดยาร่วงก็ได้ล้มลงกับพื้นเกรเทลเอื้อมมือไปหยิบเข็มฉีดยาให้ฮันเซลแม่มดที่ถูกมัดหลุดออกมาจากโซ่ฮันเซลและเกรเทลที่น่วมไปทั้งตัวเขาก็สามารถล็อกตัวของมูเรียวเอาไว้พร้อมกับปิดฉากมูเรียวด้วยพลั่วได้สำเร็จฮันเซลและเกรเทลได้รับค่าตอบแทนที่ได้ตกลงกันไว้และฉากสุดท้ายของเรื่องพวกเขาก็ยังคงออกตามล่าแม่มดแบบไม่หยุดหย่อนโดยมีสมาชิกใหม่อย่างเบนจามินและเอ็ดเวิร์ดมาคอยช่วยทำให้งานทุกอย่างง่ายขึ้นพวกเขาออกตามล่าแม่มดฝ่ายมืดทุกหนทุกแห่งแม้กระทั่งที่ทะเลทรายแห่งนี้พวกเขาก็สามารถจัดการกับพวกมันจนเกลี้ยง แล้วเรื่องราวของฮันเซลแอนด์เกรเทลนักล่าแม่มดพันธุ์ดิบก็ได้จบลงเพียงเท่านี้